Stay healthy with Bumrungrad.
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของสุขภาพวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของมะเร็งอันดับต้นๆของผู้หญิงไทยนั่นคือมะเร็งปากมดลูกเขาบอกว่าร้ายมากเราจะได้รู้กันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะนายแพทย์วิสิทธิ์สุภัครพงศ์กุลค่ะสวัสดีค่ะหมอคะ
สวัสดีครับ
หมอคะที่บอกว่าร้ายอันดับต้นๆของผู้หญิงไทยถือว่าเป็นอันดับประมาณไหนคะ
มะเร็งปากมดลูกสำหรับผู้หญิงไทยเราถือว่าเป็นอันดับสองนะครับรองจากมะเร็งเต้านม
ผู้หญิงแบบไหนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกคะหมอ
ผู้หญิงทุกคนก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกทุกคน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเรารู้สาเหตุแล้ว ว่าเกิดจากเชื้อไวรัส HPV
ค่ะ
ติดต่อโดย การสัมผัสทางผิวหนังเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งพบมากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพศสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อไวรัส HPV ได้
ถ้าเขาไม่แต่งงานเลยไม่เคยมีอะไรกับใครเลยเสี่ยงไหมคะหมอ
ก็ก็ยังมีโอกาสได้ครับ
อ๋อก็มีโอกาสได้เหมือนกัน
แต่ ติดจากสาเหตุอื่นก็มีครับการสูบบุหรี่ นะการมีภูมิคุ้มกันบกพร่องในตัวเราเองนะครับเช่นมีโรคติดเชื้อไวรัส
อ๋อ
เอช ไอ วี
ค่ะ
หรือมีโรค เอส แอล อี ก็จะทำให้การติดเชื้อไวรัส HPV ที่ทำให้ปากมดลูกเนี่ยเกิดระยะก่อนมะเร็งเนี่ยกลายเป็นมะเร็งได้เร็วขึ้น
ก่อนมะเร็งเป็นไงฮะ
ก็คือยังไม่มีอาการนะครับแต่ตรวจเจอได้ปัจจุบันนี้ก็มีวิธีตรวจคัดกรองอยู่หลายวิธีนะครับเราใช้กันมานานก็คือวิธีที่เรียกว่าตรวจแป๊บสเมียร์หรือตรวจเซลล์
แพปสเมียร์ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้เราจะต้องตรวจทุกหนึ่งปีถึงสองปีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีตรวจแบบใหม่เราเรียกว่า HPV test ก็คือตรวจหาเชื้อไวรัสโดยตรงเลยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตรวจแล้วไม่พบเชื้อไวรัสเราสบายใจได้ สามถึงห้า ปีค่อยตรวจใหม่แต่ถ้าเมื่อเป็นแล้วก็ขึ้นกับระยะของโรคครับว่าเราอยู่ในระยะโรคที่เท่าไหร่
ค่ะ
โรคระยะที่หนึ่งส่วนใหญ่เราก็ผ่าตัดรักษายังมีโอกาสหายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าระยะที่สอง สาม สี่มันก็ลดหลั่นลงไปซึ่งการรักษาก็จะเป็นการทั้งฉายแสงและเคมีพูดถึงการป้องกันนะครับ
ป้องกันค่ะ
ก็จะมีอยู่สามระดับนะครับระดับแรกเราเรียกว่าป้องกันที่ต้นเหตุก็คือเราฉีดวัคซีนเราสามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กคือก่อนอายุสิบสองปี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นการป้องกันที่ในระดับที่เราเรียกว่าป้องกันปฐมภูมิก็คือระยะป้องกันการติดเชื้อเลยก่อนเขาจะมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ อ๋อ
เเพราะว่าอันนี้ป้องกันได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตลอดชีวิต
สมมุติว่าบอกอ้าวแล้วฉันอายุยี่สิบ สามสิบแล้วฉันจะฉีดวัคซีนตัวนี้เพื่อเป็นการป้องกันเนี่ย
ได้เลยครับก็ยังฉีดได้ครับก็ยังมีประโยชน์ครับแม้ว่าเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ฉีดได้ครับ
ค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะคนที่ตัดมดลูกไปแล้วเขาคงอยากรู้ว่าเอ๊ะตัดมดลูกไปแล้วหรือรังไข่อันข้างหนึ่งหรือไม่มีรังไข่ไม่มีมดลูกยังต้องตรวจ
ถ้าเราถูกตัดมดลูกไปถ้าไม่ใช่สาเหตุจากเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือเซลล์ผิดปกติ ที่ปากมดลูกนะคืออาจจะยังไม่ใช่มะเร็งเราเรียกว่าก่อนมะเร็งการตรวจติดตามผลเป็นระยะยังจำเป็นแต่ถ้าไม่ใช่
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเราไม่จำเป็นต้องตรวจแป๊บสเมียร์หรือ HPV test แล้ว
ค่ะ
แต่ยังควรตรวจภายในครับเพราะเรายังมีรังไข่มีส่วนอื่นๆที่อาจจะเป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัดมดลูกและรังไข่หมดแล้วทั้งสองข้างด้วยซ้ำไม่ต้องตรวจเลย
อ่า
ยังควรต้องตรวจเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องทุกปีก็ได้
ยังควร ค่ะ อย่าลืมนะคะ รู้ก่อนเท่ากับคุณก็จะได้ปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยสำหรับนายแพทย์วิสิทธิ์สุภัครพงศ์กุลค่ะ ขอบพระคุณค่ะหมอคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์